ไปฟังเสียงพี่เอกเลยดีกว่าว่าความรู้สึกที่เขาได้เห็นบ้านหลังใหม่เลยดีกว่า หลังใหม่ที่เคยเป็นบ้านเขาเป็นยังไงค่ะ
อืม
ดูนะฮะ
อ่าอ่าฮะ
ว่าพี่เอกรู้สึกไงเชิญครับ
สวัสดีครับคุณวิทยวัฒน์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณวิทยวัฒน์ครับ
ครับ
ผมปวดหัวมากกับสองผัวเมียคู่นี้ ผมฝากบอกเขาหน่อยนะว่าผมมีเรื่องกลุ้มใจมากอันโน้นอันนี้อันนั้นเดี๋ยวผมจะสาธยายให้ฟังบ้านราคายี่สิบสองล้าน
อืม
ผัวเมียคู่นี้มาไล่มนต์ดำให้เหลือแค่สิบหกล้านแต่กูก็ยอมเออกูก็ให้เขาเฮ้ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย คือเขาตัดต้นไม้ออกคือพี่ปลูกต้นไม้ไว้ใหญ่มากเลยต้นใหญ่ๆเป็นร่มเงาเต็มหมดเลยคุณมี่เขาอยากได้สวนทรายแบบอังกฤษแบบว่าเป็นสวนเมืองนอกคุณผัวคุณสามีก็ต้องจ้างคนมาขุดต้นไม้กูออกหมดเลยต้นหนึ่งซื้อมาแสนกว่าบาทสองแสนก็มีไม่ตัดไม่มีเหลือหลอเลยอีกเรื่องหนึ่งบ้านอีซีเขาลื้อศาลาเรือนไทยกูออก
อ๋อเออใช่
ศาลาเป็นศาลาแบบว่าเสาเอนเขาบอกว่าเขาเห็นผีบนศาลานั้น
เออ
น่าจะเป็นไอ้มี่แหละเห็นอ่ะ กูเคืองมากเลยแต่ตอนแรกมีปัญหามากเพราะเนื่องจากว่าไอ้มี่เขาชอบพาหมอดูฮวงจุ้ยมาดูแล้วฮวงจุ้ยต้องมาปรับหมดเลยปรับโน่นทุบโน่นทุบนี่ทุบตรงนั้นบ้านเสาสี่เหลี่ยมอย่างนี้ไม่ได้นะมันจะทำให้คนนินทาเจ้าของบ้าน อ้าว บ้านแถบนี้ทั้งแถบเลยเสาเหลี่ยมเหมือนกันหมดเลยทั้งโครงการเลยสามสิบ สามสี่ร้อยหลังก็เหมือนกันหมดเลยเป็นเหลี่ยมแบบนี้เอาแล้วหลังอื่นมันไม่นินทาแล้วมันนินทาเฉพาะบ้านมึงบ้านเดียวไงคือเชื่อเรื่องบ้าบอคอแตกและ กูสืบอยู่นะว่าอีหมอฮวงจุ้ยคนนั้นอยู่ตรงไหนกูจะตบแม่งให้ถึงบ้านเลยคือจริงๆก็ทั้งสองคนก็เหมือนลูกนะฮะเหมือนเหมือนลูกผมอะอย่างอะไรร้ายกาจขนาดไหนเนี่ยคุณสามีไม่ทำการบ้านคุณเมียก็ต้องมาฟ้องกูว่าคุณสามีไม่ทำการบ้าน
ฮะ
มันถึงไม่มีลูกไงเพราะสามีมัวแต่เล่นเกมเล่นเกมกดแต่ไม่ยอมกดเมียไงจริงๆก็รักเขาเหมือนลูกนะครับก็ไม่มีอะไรอำกันเล่นๆเฉยๆครับขอให้มีความสุขนะลูกนะ
อะไรอะไรก่อน อะไรคือเสาเหลี่ยม
คือตอนแรกปกติเป็นคนไม่ดูนะคะแต่พอเริ่มดูแล้วอ่ะมันทำให้เราแบบเอ๊ะแล้วอันนี้จะดีหรือเปล่าแล้วอันนี้จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะ แล้วเสาเหลี่ยมอ่ะพี่เอกบอกว่าก็โครงการเขาสามร้อยหลังเขาเหลี่ยมหมดเลย
ไม่แต่คือเอามาดูแต่เอาจริงๆที่ทำในบ้านอ่ะก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้ทำตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
ท้ายที่สุดแล้วเราก็แบบเอาความสะดวก
ของเรา
อ่าแล้วก็จะมีแบบว่าก็ถ้าสมมติว่าคนนี้ดูแล้วเราไม่โอเคเราก็ไปหาคนอื่นอ่าพูดจนกว่าเราจะโอเคคนไหนที่พูดโอเคเราก็เชื่อคนนั้น
อ้าว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบสาวไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนนินทาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซีก็หันมามันต้องมีคนนินทาอยู่แล้ว
แล้วตกลงศาลาที่รื้อออกเพราะตุ๊กแกหรือเห็นผี
เรื่องเนี้ย มี่เป็นคนแบบว่าไม่มีเซนส์ด้านนี้แล้วก็ไม่ได้อะไรกับเรื่องพวกอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้นซีเป็นคนพูด
ไม่ค่ะ คือมีจริงๆ <laughs> มีจริงๆคือประมาณว่าเราก็คือศาลาโน่นนั่นนี่แล้วพอเราจะเอาออก
อ้าว
ช่างแต่งหน้าที่ที่แต่งหน้าประจำอะค่ะก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้เขาฟัง อยู่ๆเขาโทรมาหาเขาบอกว่าเธอศาลาที่บ้านใหม่นี่คือยังไม่ย้ายเข้ามีศาลาที่บ้านใช่ไหมจะเอาออกใช่ไหมบอกว่ามีเหมือนแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเข้าฝันบอกว่าห้ามเอาบ้านเขาออก อะไรอย่างจริงๆอะแล้วหนูก็แบบหลอกเขาบอกเขาจะโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำยังไงก็คือต้องทำพิธีแล้วก็เอาออกแล้วก็เขาเขาเขาขออยู่กับเราถ้าจะเอาศาลาออกก็ให้มีบ้านใหม่ให้เขาแต่เขาขออยู่ที่นี่ อะไรอย่างนี้
แล้วเราตั้งศาลให้เขา
ค่ะก็ก็มีให้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราพูดถึงบ้านกันแล้วคุณอาแพทบอกอยากเห็นแล้วอะ
อืม
ว่าที่คุณอาบอกมันใหญ่มากใหญ่มากเนี่ย
เออ เออใช่
ใหญ่ขนาดไหนอะ
เราไปดูนะฮะมี วี ที อาร์ สั้นๆครับ
ค่ะ
นี่ครับ
โอ
เบลเลอร์เลยเนื้อที่เกือบหนึ่งไร่นะฮะ
้
มีอาจจะ บรรยายความให้เราหน่อย
โห
ได้ค่ะอันนี้สวนที่ทำใหม่อะ
ก็ได้ครับ
เข้าใจเลยว่าสวน
ค่ะ อ่าแล้วก็แบบ
คนชอบสวนนะเนาะ
แล้วก็อันนี้อันนี้ค่ะสวนแล้วเราก็อยากมีน้ำพุ
เออ
โอ้ดูโอ้ยสระว่ายน้
นะคะนี่สระน้ำนี่อีกอีกฝั่งหนึ่ง
สระน้ำ
ำโอ้ยถ้าเลสเห็นเลสต้องอยากได้
สระน้ำ
เอออืม
เนี่ยมี่ก็จะชอบจัดนู่นนั่นนี่ค่ะ
ช้างน้อยอืม
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นโคมไฟก็ซื้อใหม่แต่โครงของเดิมโซฟานี้ก็ของพี่เอกแต่มี่เอาไปไปหุ้มใหม่
อ่า เอาไปรูปใหม่
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
อ่า
โต๊ะอาหาร
โอ้สวยมาก
โอ้ยสวย
กระเบื้องอะไรเงี้ยก็คือทำใหม่หมดเลยอะค่ะ
อ้ยา
ค่ะ
โอ้โหรับแขกได้สิบคน
อันนี้บ่อปลาที่อย่างที่บอกที่ค่ะของ
โอ้สวย
อืม
พี่ อันนี้อันนี้โซฟาที่เพื่อนนั่งได้ค่ะ
นั่งได้อ๋อ
นะ
ค่ะ
อันนี้นั่งได้
นะ สีเทาสี
อ่า อันนี้คือนั่งไม่ได้
ใช่นี่ค่ะสีขาวเห็นไหมมันขาวไปหมดเลยแล้วก็ต้องเดินนิดนึงออกไป
เออ